สวัสดีชาวกรกฎทุกท่านนะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็สนุกสนานมากเลยนะคะ <laughs> ก็คือ ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ ทุกคนก็ได้เล่นน้ำสมใจแล้วนะ หลังจากที่รอคอยกันมาตั้งเกือบสามปีใช่ไหม หรือว่าสามปีนี่แหละเนาะ หลังจากที่โควิดระบาดนะ ทุกอย่างก็ดูเงียบสงัดไปหมดเลยนะคะ อ่ะ ก็ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนั่นเองนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าใครจะเป็นอะไรบ้าง คือทุกคนก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่หน้ากาก ไม่ได้ใส่อะไรป้องกันตัวเองเลยนะคะ จากที่ดูในข่าวเนาะ แม่หมอไม่ได้ออกไปเล่นนะคะ ก็คือนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะคะ ทำกับข้าวกินกันก็แค่นั้นเองนะคะ ก็มันร้อนเนาะ ไม่อยากจะออกไปไหนนะคะ อ่ะ กลับเข้ามาสู่เรื่อง <laughs> อ่า ทำคลิปดีกว่านะคะ มาเข้าสู่สถานการณ์คลิปของเราดีกว่านอกเรื่องไปเยอะแล้วนะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นสถานการณ์ของสองแฟน สองคนรักที่แบบมีปัญหากันแล้วก็เลิกกันไปหายกันไปนะคะ เลิกกันได้ยังไม่ถึงสามเดือน เราอาจจะรอคอยเขาหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเราเลิกกันจริงๆหรือเปล่านะคะ อยากจะทราบเหลือเกินว่าในช่วงระยะนี้เขายังรักคุณอยู่บ้างหรือไม่ เขาคิดยังไงบ้างนะคะ อยากจะกลับมาหรือเปล่า นะ ก็ การทำคลิปทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ กรกฎนะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง โอ้โทษที ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะคะ สำหรับการแบ่งวันที่จะอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่หลักนะคะ ก็ได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ คุณรู้สึก ปวดหัวกับเขาไหม งงกับเขาไหมนะคะ มันดูยุ่งเหยิง มันดูแบบไม่สักเซสเลยนะคะ ระหว่างที่เราคบกันเนี่ย เขาน่าจะมี ลักษณะที่แบบสร้างแต่ความน่าปวดหัวให้กับเราอะค่ะ ความกดดันนะคะ เรารู้สึกไม่โอเคนะ แต่ทีเนี้ยนะคะ ด้วยความที่เรารู้สึกไม่โอเค แต่อีกใจนึงนะคะ มันจะเป็นการโอเคที่แบบรักเขาด้วยอะค่ะ ยังไงว่า ทั้งไม่โอเคทั้งรักนะคะ มันก็ปะปนกันไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ลักษณะเหมือนกับว่าชาวกรกฎ คุณ ทำดีกับคนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ หลายท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย อาจจะช่วยเขามากจนเกินไป ดูแลเขามากจนเกินไป แต่ณเวลานึงเขากลับไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำให้เขาก็ได้ก็มีนะคะ เหมือนกับว่าเรา เราทุ่มเท เราทุ่มเงิน เราทุ่มใจนะคะ ทำเพื่อเขา ให้เขามีความสุขนะคะ คุณต้องการที่จะให้เขามีความสุข ทำทุกอย่าง แต่ทีนี้เมื่อถึงเวลาที่เขาเอ่อ ยังไงล่ะ อยากจะไปหรือว่าอยากจะไปทำอะไรเขาก็ตามใจตัวเองค่ะ โดยที่ไม่ได้ รู้สึกว่า เรามีคุณค่าสำหรับเขาเลย เขาดูไม่แคร์คุณเลยหรือเปล่านะ กรกฎนะคะ ซึ่ง ยังไงอะ คุณก็จะต้องตอนนี้นะคะ คุณจะต้องพยายาม ฮีลลิ่ง ตัวเองอะค่ะ ดูแลตัวเอง เยียวยาใจตัวเองที่มันแบบ พังเนาะ ที่มันเสียไปนะคะ ซึ่ง หลายท่านเหมือนอยากจะเดินหนี ในความสัมพันธ์นี้ให้เด็ดขาด แล้วก็อยากจะทำตัวให้ดูดีให้เด่นให้แบบทำอะไรก็ได้ให้ฉันสวยขึ้น บางท่านก็เพื่อตัวเอง บางท่านก็อาจจะเป็นการ พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจจากเขาให้เขามาสนใจเราอะค่ะ เพราะว่าเรายังรักเขาอยู่ เรายังมีเยื่อใย เรายังมีใจให้เขาเสมอนะคะ เนี่ยไพ่คิงถือถ้วยก็เกิดขึ้น แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยก็เกิดขึ้นแสดงว่ากรกฎหลายคู่หลายท่านนะคะ รอคอยให้คนรักกลับมา รอคอยการเริ่มต้นใหม่ ทั้งๆที่รู้ว่า บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าเราเท่าที่ควรนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการส่องกันไปส่องกันมาอยู่เนาะ <laughs> นะคะ เขาก็ส่องคุณไม่ใช่คุณส่องเขาฝ่ายเดียวนะคะ เขาก็แอบมองคุณอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง กรกฎเนี่ยข้อเสียก็คือเขาจะ เป็นคนที่เมื่อรักใครเขาจะทุ่มเทหมดใจจะดูแลอย่างดี มักจะถูกเอาเปรียบไงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ทำดีมากๆก็กลับกลายเป็นสร้างความเคยชินให้กับเขา เป็นนิสัยให้กับเขา เมื่อเขาไม่ได้ดั่งใจเขาก็คือเหมือนกับว่า จะต่อต้านหรือไม่ก็จะโวยวายจะเอาแต่ใจอะค่ะ พอเขารู้ว่ายังไงเราก็ยอมเขาเนี่ยแหละข้อเสียของกรกฎเนาะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักจังหวะผ่อน รู้จักจังหวะที่จะ ดูแลเขาด้วยนะคะ จุดแข็งจุดอ่อนก็ต้องมีด้วยด้วยเหมือนกันนะคะ เขาเร็วๆนี้นะคะ จะติดต่อคุณมานะ จะมีเขาเรียกว่าไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ การส่งข้อความ การแชท การโทรก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นแชทมากกว่าเนาะที่เห็นนะคะ อ่า เพราะว่ายังไงคุณก็คือ เขามองคุณเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต มีหน้าที่การงานที่แบบมันโอเคอะ คบเราแล้วมันมันดูมีดูแพงดูหรู เราอาจจะใช้ชีวิต อาจจะทุ่มเงินในเรื่องของความรักนะคะ มาก มากจริงๆ พาไปกิน พาไปเที่ยวแล้วก็เปย์อะไรอย่างเงี้ย สายเปย์ที่แท้ทรูก็กรกฎนี่แหละนะคะ <laughs> ทุ่มเทมาก หรือไพ่สลับกันก็ได้นะ เขาอาจจะทุ่มเททุ่มใจให้กับเราอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้หรือเปล่านะคะ อาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อยนะคะ กรกฎมักจะเจอสถานการณ์ที่เราจะต้องถูกเอาเปรียบนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ทีนี้นะคะ เขาอยากกลับมาแต่เขาก็เป็นคนเจ้าชู้ด้วยเช่นกันนะคะ เขากลับมาก็เพราะเรื่องเงินในบางท่านก็จะเจอสถานการณ์ที่แบบว่า เขาต้องการที่จะมีมีที่พึ่ง เป็นเสาหลักให้กับเขา แต่จะมีเสา เสายิบเสาย่อย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีด้วยประปราย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเด็กอยู่นะ มีไพ่เด็กเกิดขึ้น มีความเป็นเด็กในตัวเอง มีความรักสนุก มีความเอาแต่ใจตัวเอง มีความดื้อนะคะ ลักษณะนี้ก็คือแบบยังไม่ได้โตสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ เอ่อ มีเรื่องชู้สาวด้วยนะคะ มีการนอกใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่ากรกฎนะคะ เขาไม่ได้มีคุณแต่เพียงคนเดียวนะคะ น่าจะเป็นการห่างกันเลิกกันเพราะมือที่สามหรือเปล่าในบางท่านนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เขามีอยู่ไหมก็มีนะคะ แล้วเขาอยากกลับมาไหมก็อยากกลับมา เอ๊ะยังไงนะคะ อยากจะควงสองเลยหรือเปล่านะคะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นด้วยเนาะ คือเขา เขาห่วงกลางนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่แบบว่าดู ดูดีอะ เออ ควงก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่าเนาะในบางท่านนะคะ ก็มันมีความแตกต่างในเรื่องของอายุด้วย ถึงแม้ว่าจะควงกับเราก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร เราก็เป็น เป็นคนที่แบบว่ามีหน้ามีตาทางสังคมด้วยนะคะ ดูดีในระดับหนึ่งแหละของเราอะนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะคะ เมื่อเขามีเรา <laughs> เราดูแลเขาอย่างดีนะคะ ให้เขามีความสุขกับชีวิต ถึงแม้ว่าจะรู้จะทราบก็ตามว่าเขาเจ้าชู้เราก็รับได้ อ่า ในบางท่านก็จะเป็นอย่างนั้น ในบางท่านก็ทำงานใกล้กันหรือเปล่าก็ยังต้องเจอกันอยู่นะคะ แต่ทีนี้คุณจะต้องไปเห็นเขาอาจจะไป ไปคุยกับคนอื่น ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยนะคะ แต่เราก็แอบหวังว่าเขาจะมาง้อเราอะ เขาจะเห็นคุณค่าเราอะ หรือในบางท่านก็อาจจะยอมนะ อาจจะยอมใช้เงินจ่ายความเพื่อซื้อความรักอีกครั้งหนึ่งอะ คุณใจดีนะคะ คุณอาจจะ เออ ช่วยเหลือเขา <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ซัพพอร์ตเขาช่วยเหลือเขานะ สงสารเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่จะบอกว่าการกลับมาครั้งนี้มันก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินนะคะ แล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราให้เขาอ่ะ เออ ให้ก็เขาให้ได้นะ แต่จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ประมาณนั้น no <laughs> now ไพ่นี้ไม่ได้รักษาน้ำใจของกรกฎเลยนะคะ ตอบตรงเกินไปหรือเปล่านะคะ ไม่นะคะ ก็ยังเป็นคนที่จะทำร้ายความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดตลอดนะคะ ให้เราเสียความรู้สึกเสียใจอยู่ตลอด อยู่เรื่อยมา แล้วก็จะไปก็ไปไม่สุดนะคะ ก็ยังเกาะเราอยู่แบบนี้อะค่ะ ก็เขาเรียกว่าสร้าง สร้างโลกสองใบหรือเปล่านะคะ เป็นรักซ้อนประมาณนั้นนะคะ เออ ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้นะ กรกฎ มัน มันช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีคำพูดอะไรที่แบบน่าจะมีคำพูดที่น่ารักน่าฟัง หรือไม่ก็พูดเอาใจเราอยู่เพื่อที่จะให้เรานั้นยอมเป็นโลกใบที่สองให้กับเขาอะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ปล่อยนะ ไม่ปล่อย ถึงแม้ว่าเขาจะคุยกับคนนู้นคนนี้ ไปหาคนนู้นคนนี้ คุยกับคนเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็ไม่ปล่อยคุณเช่นกันนะคะ เขาก็ยังจะ ไปมาหาสู่หรือไม่ก็ทักทายอยู่อย่างนี้แหละนะคะ อืม บางท่านก็ลงทุนทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่า มันก็เลยออกจากกันยาก นะคะ น่าจะประมาณนั้น ลงทุนการทำธุรกิจการงานการเงินหลายๆอย่างเนาะ นะคะ อืม ก็ทำให้เราไปไหนกันได้ไม่ไกล ก็ต้องกลับมาคุยกันมาเจอกันอยู่ดีนะคะ ทีนี้นะคะมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความ <laughs> ความโกหกเนาะ ความโกหก ความ เขาเรียกว่ามีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ตลอดเวลา ปิดบังอยู่ตลอดนะคะ กรกฎ ก็คิด ดูนะคะ คิดดูประมวลดูว่า เราควรที่จะไปต่อไหม เพราะว่าถ้าไปต่อก็คือให้พลังงานประมาณนี้นะคะ เราจะต้อง เหมือนกับว่าจะต้องเป็นโลกใบที่สองให้กับเขา กับคนนี้นะ คนที่มีปัญหากันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแบบนี้ตลอดไป อันนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราเลือกที่จะอยู่ก็ต้องเจอกับคน ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็คือจะยังไม่ได้เลิกเจ้าชู้เพื่อเรา เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ เขายังต้องการประสบการณ์ในเรื่องของความรัก ประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ประมาณนั้นเนาะ นู่นแหละ เขาจะจริงจังก็ต่อเมื่อเขาโตขึ้นนู่นแหละ นะคะ อายุเยอะขึ้นมากขึ้น สามสิบ อัพ ประมาณ เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาถึงจะจริงจังในเรื่องของความรักการมีครอบครัวนะคะ อ่ะ กรกฎขอให้ ให้ไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ว่าสถานการณ์นี้ จะยังไงนะคะ แก้ไขยังไง ดูแล้วต้องแก้ไขที่ใจตัวเองนั่นแหละนะคะ คือใจเรามีเขาอะ ใจเราตัดเขาไม่ได้ด้วยอะค่ะ เห็นไหม ช้ำใจเสียใจนะคะ ถ้าคบกับคนนี้ต่อไปก็ต้องทำใจรับสภาพ ให้ได้ ต้องแอบ ต้องเป็นความรักที่แอบแอบ ปิดบังซ่อนเร้น สุขๆดิบๆอะค่ะ เมื่อเจอกันก็สุข แต่เมื่อ หลังจากที่เราแบบ แยกย้าย ทุกอย่างก็เข้าสู่สภาวะสามดาบ มันทุกข์ใจอะค่ะ ต้องแอบ มาเจอกัน เปิดเผยไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้เลย ยังไงเขาก็กลับมานะกรกฎ อืม แต่เปิดเผยไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เขากำลัง ถ้าเขาหายไปจากคุณนะ เขากำลังชั่งใจ เอ่อ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราอยู่อะค่ะ กำลังคิด กำลังแบบ สองจิตสองใจว่า เฮ้ย จะมาง้อเราดีไหม จะทักมาไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น จะมาหาดีไหม อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่ากำลังจดจ่อในการที่จะโทรหาเรา ทักหาเราอยู่นะคะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้ที่จะแบบ เออ ตัดสินใจทักดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ใกล้แล้วนะคะ แต่มันก็จะเป็นไปแบบลับๆอยู่ดี ถ้าเราคิดจะอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเราไม่โอเคนะคะ โอ้ ฉันรับอย่างนี้ไม่ได้ ฉัน ฉันไม่อยากจะมีความรักที่มันเป็นความลับ ก็ตัดคนนี้ออกไปได้เลย แล้วก็ไปหาคนใหม่นะคะ เพราะว่าคนนี้เขาจะให้พลังงานประมาณนี้กับคุณนะคะ ในช่วงระยะเดือน สองเดือนนี้ก็คือยังเป็นอยู่นะคะ ถามว่าจะดีขึ้นได้ไหมล่ะกับคนนี้ถามไพ่ให้แล้วนะคะ เขาเป็นนิสัยอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เขาจะเปลี่ยนให้คุณยากมาก เราจะต้องปรับให้เข้ากับเขาอะค่ะ เปลี่ยนยากเนาะ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขา เขาเจ้าชู้ เขามีหลายคนให้ ให้ค้นหาประมาณนั้น ให้ดูแลก็ได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ กรกฎก็ประมาณนี้นะคะ กับการส่องคนรักที่ห่างๆกันไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลย ได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ